ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องตำบักหุ่งกินเที่ยง
น้ำลายแตก
โอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ ส้มตำส้มตำ
อ๋อได้แล้วนี่โอ้โอ้โอ้
โอ้แซ่บแซ่บเป็นตาแซ่บ
โอ้ได้แล้วบ่โอ้ยยังไม่ได้ใส่
ใส่หยังอะนะเอาบักหอยมาใส่
หอยใส่
พี่น้อง ใส่หัวหอยนำ
ใส่ทั้งหัวเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ พุ่นน่ะ
คนคนคนโคเล่โคเล่
ปลาตัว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  โอ้ แซ่บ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 อ่ะ โคเลโคเลโคเล ตำบักหุ่งใส่หัวหอยเพื่อนๆมาเด้อแซ่บแซ่บน้ำกันเพื่อน แซ่บละ
ชิมแล้วยังแซ่บยัง
แซ่บละแซ่บละ
แซ่บแล้วบ่
นัวละ
เอาเลยนะ
เอาเทใส่ถาดเลย เทจวกลง ปาดมาเด้อพี่น้องตำบักหุ่งตำบักหุ่งกินเที่ยงใส่หัวหอยจะ กินกับหน่อไม้เด้อเพื่อนๆมื้อนี้ จวกโอ้ยสะอ่อนให้ หัวหอยหัวบักใหญ่พี่น้อง กินเที่ยงเด้อเพื่อนๆ
โอ้ยเอาสด
โอ้สะอ่อนสะอ่อน หัวหอยหัวบักใหญ่เพื่อนๆ ส้มตำส้มตำค่ะเพื่อนๆมาเด้อมากินกับยายบุญรัตน์
เอาไปจิ้วมาถึงรถเก่าแล้วขี่รถไปเข้าเป็น ต้องให้มาเอาให้อยู่
เพื่อน สิซิม สิซิมเด้อเพื่อนๆเด้อซิม